ข้าวร้อนร้อน
โอ้นอน ก็เย็นห่อนๆบายปลาแดกผู้ใดกินปลาแดก ยิบแซ่บแซ่บแจวบายห่อนๆ ฮอด
บาดมามื้อนี้ สิมาเบิ่งการนึ่งข้าวบ้านบ้านบ้านเฮา แม่กำลังเอาถ่าน คอกถ่านแม่นบ่แม่
ก่อนก่อนสินึ่งข้าวมันก็ต้องหา ถ่านหาฟืนก่อนนะเว้ย ถ่านก่อนใหญ่ มันก็ไปทานซะก่อน เดี๋ยวไปนึ่งข้าว
ฮ้องหยังน้อทางนั้น
รถประสัน เป็นก่อนหน่อย
ถ่านนี่เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง
เออเฮ็ดเองเด้อเลย
แม่นบ่ บ่ได้ซื้อ
เฮ็ดเองตัวใหม่เฮาบ่อึดหน้าเฮาบ่อึดใหม่คือก่อน
นี่ก่อนถ่าน
นี่ก็สิมัน
ธุรกิจมืด
มีแต่ขี้คร้านเฮ็ดเท่านั้น หน้าข่อยที่สิอึดใหม่ ใหม่เฮ็ดทาน
เริ่มเลย
อันนี้ก่อนหน่อยลง
เดี๋ยว เดี๋ยวคือเฮ็ดหน้าจริงจังแท้แม่
เออ จริงจังจังได้มัน ปั่นถ่าน พวกใครเขาเจ้ามีแก๊สเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดละแนวนี้ งานเฮาเฮ็ดคือเก่ามีแก๊สก็เฮ็ด บูดใหม่เฮ็ดทาน
คือบ่เฮ็ดขาย
บ่ขาย จังซื่อ หน่อยบ่เฮ็ดทานมันคงเฮ็ดง่ายเด้อ ตัวสิได้มาเป็น ดำๆนี่ ของดำๆไผก็บ่อยากจับนี่ ประโยชน์เยอะ หลาย มันได้เบิดเลยเว้ยเอา มันเบิดมันเต็มถังถังนี่ใส่บ่ ถึงได้คันได้เฮ็ดเนี่ยกินรู้แฮง บ่ได้หลายมื้อ ได้หลายมื้อก็เบิด ใช่กว่า แก๊สอยู่ดอกว่า แก๊สเติมที่หนึ่งก็หลาย เห็นนะ
สนวะเนี่ย
ว้าวศูนย์มันไปทางอันนี้พอ
ไป ไปนึ่งข้าวต่อค่ะ
เอาจะดูก่อน ตามไม่ไป เดี๋ยวขี่กระตุก
ขี่กระตกก็เหี้ย
กระตุกขี่ยาง
ขี่กระตก
กุ้งตี ขี่ยางกุ้งตี
มักปาล์ม มักปาล์มดังไฟ กวนไง
จะนับกันนี่นี่ตัวไง เขานี่ก็มีเนี่ยห้องนี่มันยังบ่ติดติบเขา
บ่ได้มาข้าว
มันไปมาเขาอุ่นเขาเย็นก็กินบ่เบิด
อุ่นข้าวเย็น
ค่ะมีอุ่นเขาเย็นที่แนวนี้แนวนี้ วีวีออกวีนี่น้อยวี
อิ่มอยู่บ่นะมื้อนี้
โอ้ยกินบ่เบิดทำอีสานบ้านเฮา ว่าไปอีสานจักเบิดแล้วอุ่นเขาเย็นต้องเฮ็ดแนวไรแต่ว่าโบราณพ่อแม่เว้าไว้อีกว่าอุ่นเขาเย็น เขาเย็นปั่นโทสางอย่าอ่างใส่ง่ายเพิ่นว่า เพราะมันบ่ได้ขึ้นเขาเย็นมันหยอบลงเบิด บ่คือเขา มาเฮายามมื้อเช้า
สาม
เมืองเมืองเมือง
เบิดแดด แดดแสงเข้า
คือสิกินบ่เบิดดอกคือ บ่อุ่นเบิดดอกคือกะว่า มึงส่งเลยกินบ่เบิด สิเป็นเขา หนึ่งหลายเที่ยว นี่ให้มันแดงก่อน จะบ่หมอบ่ดำ เบิดจำหนึ่งหมดอายจะได้กลางมันเอา ปวด ผู้สาวฝ่าวไปใส่บาตรเห็นบ่นะเอาฟืนใส่ ดำจักหน่อยเจ้าตะมื้อหนึ่ง ไปใส่บาตรพาตีระฆังงองๆจะคล้องข้างหมอเขาเว้ยมือสิบ่ทันที่เอาฟืนใส่ซะสองหลวด บาดนี้ยังอันนี้
มุมตมุมตอนเช้าแล้วก็มุมตอนแลง เผลอเผลอมีมุมมุมตอนเที่ยง
ออกก่อน ข้างไปนี้
ใกล้สิสุกแล้ว
สุกแต่ไก่สิได้กินแล้วนี่เขามันกับเปื่อยเห็นบ่นี่ เขามันกับเปื่อยที่เฮาบีบีไว้ถ้าเป็นก้อนใหญ่ก็น่าเปื่อย บางคนกับบ่บีก็ก้อนใหญ่เป็นปั้นอยู่เขาปั้นหนึ่งเขาบ่เป็น สามีกินบ่เบิดเงินเฮา
ข้าวร้อนร้อน
ก็เย็นห่อนๆบายปลาแดกผู้ใดกินปลาแดก ยิบแซ่บแซ่บแจวบายห่อนๆฮอด
ได้แล้วสองติ๊บ
มันคิดได้แล้ว